We can all go.
สวัสดีครับซีนะครับจาก Thailand Pool Table นะครับผมวันนี้นะครับจะพามาชมเกมใหม่ล่าสุดของทางบริษัทเรานะครับผมนั่นก็คือเกม Monster War 2 นะครับผมเป็นเกมแนวต่อสู้นะครับ ยิง monster ที่จะโผล่มาตามแต่ละด่านนะครับผม
Close your eyes. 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 Close your eyes.
ตัวเครื่อง Monster War 2 นะครับ ตัวเครื่องที่สวยงามมากเลยนะครับผมเพราะว่าดีไซน์รอบตัวเครื่องเนี่ยออกแบบมาให้ match กับเกมนะครับผมลวดลายสติกเกอร์ข้างๆออกแบบมาอย่างดีนะครับ และที่สำคัญเราจะสังเกตได้ว่าบริเวณหน้าจอเนี่ยเป็นแผ่นอะคริลิกจะมีไฟริบออกมานะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ 65 นิ้วนะครับผม
ด้านหน้าตัวเกมนะครับจะมีลำโพงคู่หน้ามาให้ พร้อมทั้งช่องหยอดเหรียญที่อยู่ด้านหน้าของตัวตู้นั่นเองครับ
อย่างที่บอกนะครับเกมนี้เป็นเกมแนวต่อสู้กับ monster นะครับขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องเลือก เราเลือกเสร็จแล้วนะครับผมจะสังเกตได้นะครับว่าสีสันรูปแบบภายในเกมนะครับ สีสันแบบชัดเจนมาก และที่สำคัญนะครับจะสังเกตเห็นถึง HP หลอดนะครับผมเป็นเกมแนวต่อสู้เลยทุกเกมจะต้องมี HP บ่งบอกนะครับว่าตัวละครเราอะเหลือ HP เหลือเลือดกันเยอะขนาดไหน นี่นะครับเราก็ต้องทำลายคู่ต่อสู้นะครับ ตัวปืนนะครับจะมีการสั่นนะครับ เมื่อเรายิงนะครับ สังเกตได้เลย
และ dimension ของเกม Monster War 2 นะครับผม ความยาวอยู่ที่ 149 เซนติเมตร กว้าง 175 เซนติเมตร สูง 231 เซนติเมตร และน้ำหนักเพียง 281 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับผม
ถ้าใครสนใจนะครับ Monster War 2 นี่นะครับผม ติดต่อได้ที่บริษัท Thailand Pool Table ได้เลยนะครับผม ร้านเราเปิดตั้งแต่ 10 โมงไปจนถึง 1 ทุ่มนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม